สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกันกับในรายวิชาภาษาไทยนะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกกับในเรื่องของประโยคความเดียวกับมาสเตอร์เตชิตฤทธิ์จรูนครับ ก่อนที่เราจะมาทำความเข้าใจกันกับในเรื่องของประโยคความเดียวนะครับ เราต้องทราบกันก่อนว่าประโยคเกิดจากกลุ่มคำหรือวลีที่นำมารวมกัน แล้วมีใจความที่สมบูรณ์นะครับ ดูตัวอย่างเช่น เกมในโทรศัพท์ จากตัวอย่างนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่ายังไม่มีกริยาใช่ไหมครับ จึงเป็นเพียงกลุ่มคำหรือวลีเท่านั้น แต่อีกตัวอย่างคือ ฉันเล่นเกมในโทรศัพท์ จะปรากฏประธานคือคำว่าฉัน และกริยาคือคำว่าเล่น จึงถือได้ว่ามีใจความที่สมบูรณ์ รู้เรื่องและชัดเจนใช่ไหมครับ นักเรียนเห็นความแตกต่างกันหรือยังครับว่าประโยคแตกต่างกับวลีอย่างไรบ้าง เรามาดูส่วนประกอบของประโยคกันนะครับว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ส่วนประกอบของประโยคจะแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือหนึ่งภาคประธานนะครับ ภาคประธานประกอบไปด้วยประธานกับขยายประธาน ส่วนที่สองคือภาคแสดง ภาคแสดงจะประกอบไปด้วยกริยา ขยายกริยา กรรม ขยายกรรม ส่วนนี้นะครับ กรรมกับขยายกรรมเนี่ยจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะครับ ตัวอย่างประโยค รถคันสีแดงวิ่งอย่างช้าๆ รถคันสีแดงอยู่ในภาคประธาน ส่วนวิ่งอย่างช้าๆอยู่ในภาคแสดงนั่นเองครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูกันที่ส่วนประกอบของประโยคนะครับ ส่วนประกอบของประโยคจะประกอบไปด้วยภาคประธาน ภาคประธานเนี่ยคือผู้แสดงกิริยาการต่างๆ ส่วนภาคแสดงนั่นก็คือกิริยาอาการต่างๆของภาคประธานนั่นเอง จะยกตัวอย่างประโยคดังต่อไปนี้ ฝนตกหนัก ฝนเป็นประธานของประโยค ส่วนกริยาคือคำว่าตก และหนักเป็นส่วนขยายกริยานะครับ ต่อมาประโยคต่อไป เต๋ามาหานิดที่บ้าน เต๋าเป็นประธานของประโยค มาหาคือกริยา ที่บ้านคือส่วนขยายกริยา กรรมก็คือคำว่านิดนะครับ ส่วนขยายกรรมไม่มีอ่ะประโยคต่อไป ผู้ชายคนนั้นขับรถบรรทุกเร็วมาก ผู้ชายคือส่วนประธานของประโยคนี้นะครับ ต่อมาคนนั้นคือ ขยายประธาน ขับคือกริยา เร็วมาก เป็นเพียงส่วนขยายกริยา รถคือกรรม บรรทุกคือขยายกรรมนั่นเองครับ ต่อไปนี้นะครับเรามาทำความเข้าใจกันกับในเรื่องของประโยคความเดียว ประโยคความเดียวคืออะไร ประโยคความเดียวคือประโยคที่มีใจความเดียวนั่นเองครับ ประโยคความเดียวหรือเอกัตถประโยคนะครับ เป็นประโยคมีใจความสำคัญเดียว กริยาหลักตัวเดียวจำไว้ว่าประธานหนึ่งกริยาหนึ่งทำคนเดียว หากมีหลายกริยาต้องเรียงติดกันไม่มีคำเชื่อม ยกตัวอย่างประโยคเช่น พ่อกำลังนั่งดูข่าวในโทรทัศน์ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าประโยคนี้มีกริยาสองตัวคือคำว่า นั่งและดูใช่ไหมครับ แม้ว่าประโยคนี้จะมีกริยาสองตัว แต่กริยาทั้งสองนี้เนี่ยไม่ได้มีคำเชื่อมใดๆใช่ไหมครับ จึงจัดได้ว่าประโยคนี้เป็นประโยคความเดียว ฉะนั้นแล้วจะมีหลักการจำง่ายๆเลยนะครับ สั้นหรือยาวไม่เกี่ยวเป็นความเดียวได้ทั้งหมด หากมีใจความเดียวกริยาหลักตัวเดียวนะครับ มาดูกันอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ นกสีฟ้าบินด้วยความรวดเร็วในตอนเช้ามืด ไม่ว่าประโยคจะยาวแค่ไหน แต่ก็มีเพียงใจความเดียวเท่านั้น กล่าวคือมีประธานเพียงหนึ่งตัว คือคำว่านก และกริยามีเพียงหนึ่งตัว เช่นเดียวกันกับคำว่าบิน ส่วนคำอื่นๆที่เหลือคือคำว่าสีฟ้า ด้วยความรวดเร็ว และในตอนเช้ามืด เป็นเพียงส่วนขยาย จะมีหรือไม่มีประโยคก็ยังคงสมบูรณ์ ฉะนั้นประโยคนี้ก็จัดได้ว่าเป็นประโยคความเดียว เช่นเดียวกันครับ และลองมาดูตัวอย่างประโยคกันต่อไปนี้นะครับ แมวนอนหลับ ประธานในประโยคนี้คือคำว่า แมว ส่วนกริยาหลักคือคำว่า นอนหลับ ต่อไปนะครับ ไหมเล่นตุ๊กตา ประธานในประโยคนี้คือคำว่า ไหม ส่วนกริยาหลักคือคำว่า เล่น ทั้งสองประโยคนี้มีเพียงใจความเดียวคือ หนึ่ง ประธาน หนึ่ง กริยาหลักเท่านั้นนะครับ จึงจัดได้เป็นประโยคความเดียวนะครับ หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจในเรื่องของประโยคความเดียวกันไปแล้ว เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดีกว่านะครับ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจกันนะครับว่านักเรียนเข้าใจกันไหม พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับ นักเรียนอ่านข้อความดังต่อไปนี้ครับว่าข้อความใดไม่ใช่ประโยคความเดียวครับ ติ๊กตอก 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 ตอบอะไรครับ เสื้อสีฟ้าถูกต้องแล้วครับ อ่ะตัวอย่างถัดมานะครับ นักเรียนลองดูสิครับว่าข้อความใดไม่ใช่ประโยคความเดียวครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ข้อนี้ตอบอะไรครับนักเรียน ห้องเรียนชั้นป .หก ทับหนึ่งถูกต้องครับ ตัวอย่างที่สามนะครับ นักเรียน นักเรียนลองดูสิครับว่าข้อความใดไม่ใช่ประโยคความเดียวครับ ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ยนักเรียน อ่า สวนดอกไม้หลังบ้านของฉันถูกต้องนะครับ เรามาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ นักเรียน นักเรียนลองดูสิครับว่า ข้อนี้จะตอบอะไรครับ ติ๊กตอก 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 ถูกต้องนะครับ ป้ายห้ามถ่ายรูปครับ เก่งกันมากเลยนะครับทุกคน เรามาสรุปประโยคความเดียวกันอีกครั้งนะครับ ประโยคความเดียวเป็นประโยคที่มีใจความสำคัญเดียว มีกริยาเพียงแค่หนึ่งตัวนะครับ แต่ถ้าประโยคนั้นมีหลายกริยา กริยาเหล่านั้นจะต้องไม่มีคำเชื่อมนะครับ ลองมาท่องหลักการจำกันอีกสักครั้งนะครับ สั้นหรือยาวไม่เกี่ยว เป็นความเดียวได้ทั้งหมด หากมีใจความเดียว กริยาหลักตัวเดียวนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน ไม่ยากเกินไปใช่ไหมล่ะครับ และแล้วในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ